อันนี้คือหินเจียหรือว่าลูกหมูขนาด สี่ นิ้วที่คุณภาพดีและราคาถูกอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้มาพร้อมกล่องพลาสติกหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ให้แบตมาหนึ่งก้อนนะครับ ตัวนี้นะครับมีทั้งอ่ามีให้เลือกทั้งแบบหนึ่งก้อนสองก้อนนะครับ แล้วแต่จะเลือกเอาแบบไหนนะครับ ตัวนี้แถมใบตัดมาให้สองใบนะครับ เป็นใบตัดเหล็กหนึ่งใบ แล้วก็ใบตัดไม้หนึ่งใบนะครับ ตัวนี้มีที่ชาร์จนะครับ ด้ามจับนะครับ ประแจ ประแจขันใบตัดนะครับ แล้วก็มีบางใบมาให้เสร็จนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่แรงนะครับ ตัวนี้แรงครับ เห็นนะ ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า สวิตช์ตรงนี้ อ่า และตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ กดแล้วก็ล็อกให้มันทำงานไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราจะปลดล็อกก็แค่กำตัวนี้เข้าไปนะครับ บีบตัวนี้เข้าไปมันก็จะตัวนี้ก็จะเด้งออกมานะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แรงๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ใครสนใจนะครับ มีไว้ใช้งานนะครับ คุณพ่อบ้านแม่บ้าน diy นะครับ เอาไว้ตัดเหล็กตัดไม้เล็กๆน้อยๆที่บ้านหรือว่าช่างมือใหม่หรือมืออาชีพนะครับ ต้องการจะมีไว้ใช้งานนะครับ ก็กดดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ว่าจะต้องการแบบไหนนะครับ แบตนี่เป็นขั้ว เอ็ม ที นะครับ ท่านใดมีแบตเก่าอยู่แล้วนะครับ แบตเก่าแบบช่างอ่ะนะครับ เขาจะมีแบตเยอะนะครับนะเลือกแค่ไอแบตก้อนเดียวไปพอนะครับ เราก็เอาแบตเก่าเรามาใส่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นขั้ว เอ็ม ที นะครับ แบตอ่าเป็นแบตของ Makita นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่ ใช้แบตเดียวกับอ่า Makita เลยนะครับ นี่เลยอ่ะ นี่ลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ